สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์นะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานชาวราศีกันย์ มาดูว่าจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณ จุดเปลี่ยน ในชีวิต ที่กำลังจะเกิดขึ้น ข่าวดี การเปลี่ยนแปลง จุดหักเหอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ ที่เข้ามารับชมข่าวดี สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศี กันย์ จุดเปลี่ยนของการเปลี่ยนแปลงที่จะได้รับข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ค่ะ ใบแรกเลย Six of Swords หกดาบ The Star อืม The Star เกิดขึ้น เก้าดาบเกิดขึ้น แหม มีแต่ความคิดนะคะ มีแต่ความคิด เอ่อ ต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เหมือนกับว่า ในตัวตนคุณนะ ต้อง ต้องฮึบพลังขึ้นมานะคะ เหมือนกับว่า คุณจะเกิดจุดเปลี่ยนได้คือบางอย่างในเรื่องราวของ โอ้โห ชาวราศีกันย์ คือคุณมีความคิดในตัวเองที่เยอะมากๆนะคะ มันอาจจะมี บางเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคนะ คุณเจออุปสรรคในชีวิต คุณเจอสิ่งที่ท้อใจในชีวิต คุณเจอหลายสิ่งหลายสะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิต คุณ เหมือนคุณเผชิญอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ความกดดันหรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกท้อใจ แต่ว่าคุณเจออุปสรรคคลื่นแรง ลมแรงแค่ไหนคุณก็ไม่กลัว คุณสู้ คุณลุยมากๆเลย คือพลังในใจของคุณเข้มแข็งมาก คือคุณรู้ว่าความหวังของคุณคืออะไร The Star คุณรู้ว่าชีวิตของคุณมีความหวัง คือ คือคุณ คุณเป็นฮีลเลอร์ให้กับตัวเองอะ คุณ คุณเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง ถึงแม้คุณจะคิดมาก คุณจะมีความกังวล คุณจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นก็ตาม คุณเป็น คุณรักษาหัวใจตัวเอง คุณเยียวยาหัวใจตัวเอง คุณรักษาบาดแผลของตัวเองได้ คุณมีความหวัง คุณเป็นดวงดาว คุณเป็นสิ่งที่โดดเด่น คุณเป็นฮีลเลอร์ คุณเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลยที่ ที่เหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะ จะเจอเรื่องอะไรก็ตาม คุณสามารถคลายสิ่งนั้นออกไปได้ถึงแม้ว่ามันต้องใช้เวลา และเชื่อว่า คุณ คุณมีความหวังในชีวิต คุณมีความฝันในชีวิต คุณมีความสุข ฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอ อุปสรรคความทุกข์ความเสียใจอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นจุด เปลี่ยน จุดหักเหในความคิดของคุณ ในความสำเร็จของคุณ มันทำให้คุณได้เข้มแข็ง มันทำให้คุณไม่ได้ได้มีภูมิต้านทาน มันทำให้คุณได้เติบโตไปสู่สิ่งใหม่ๆ มันทำให้คุณได้มั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น มันทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว มันทำให้คุณเติบโต มันทำให้คุณได้เรียนรู้ตัวเอง ถึงแม้คุณจะ ต้องสร้างตัวเอง ต้อง ต้องอยู่คนเดียว หรือว่าจะต้องเหมือนกับว่าเดินทางคนเดียว หรือว่าคุณอาจจะเป็น introvert คุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวอะไรก็ตาม ถึงแม้คุณจะเจออะไรก็ตามอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถอดทนกับสิ่งนั้นได้ ความอดทนของคุณ เป็นจุดเปลี่ยนของการเริ่มต้นในการเรียนรู้รู้จักตัวเองที่มากขึ้นมากๆ เพราะคุณรู้ว่าคุณคู่ควรที่จะเจอสิ่งที่ดี คุณรอเวลา คุณอาจจะคิดเยอะ คุณอาจจะมีความกังวล คุณอาจจะมีอารมณ์เบื่ออารมณ์นอยกับตัวเองมากๆ แต่ในความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือคุณ คุณรู้ว่าคุณรออะไร คุณสามารถที่จะเป็นกำลังใจ เป็นพลังใจให้กับบุคคลรอบข้างได้ดี ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม คุณสามารถที่จะโพสต์ คุณสามารถที่จะคิดถ้อยคำ แคปชั่นนะคะ อะไรดีๆเด็ดๆแบบนี้ค่ะ ออกไปบนโลกโซเชียลได้ หรือว่าสะท้อน การเป็น healer ของคุณ การเป็นผู้นำหรือการการเป็นสะท้อนพลังงานบวก พลังงานดีๆให้กับบุคคลรอบข้างได้ ภายในของคุณ จิตวิญญาณของคุณ สะท้อน ความหวัง คุณ คุณ คุณเป็นความหวังของบุคคลรอบข้าง คุณเป็นความสุขของบุคคลรอบข้าง เพราะฉะนั้นความคิดไอเดียแล้วก็การเรียนรู้บางอย่างในตัวเองของคุณ การเข้าใจความคิดของคุณ ความที่คุณ เป็น introvert หรือการที่คุณอยู่คนเดียว ทำให้เป็นจุดหักเหเปลี่ยนแปลงไปสู่ healer ไปสู่คำคมไปสู่อะไรหลายสิ่งอย่างที่มันเป็นเหมือนพลังงาน positive เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังเจออะไรอยู่ชาวราศีกันย์ ขอให้คุณเชื่อมั่นว่า คุณมีสติมีสมาธิกับตัวเองเสมอ สิ่งที่คุณมี ความพิเศษในตัวตนของคุณ แสงสว่างในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณเจออุปสรรคนั้นจะนำพาให้คุณได้เป็นตัวอย่าง หรือว่าเป็นแบบอย่าง เป็นการสะท้อนพลังงานบวกไปสู่ผู้คนรอบข้าง ถึงแม้ว่าคุณจะลบ ถึงแม้ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ตาม แต่คุณสามารถขจัด คุณสามารถ คลี่คลายสิ่งสิ่งนั้นได้ ชาวราศีกันย์คือ เพราะฉะนั้น เชื่อว่าบางอย่างภายในใจของคุณตอบคุณแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณไปสู่ความสำเร็จนั้นคืออะไร คุณมีพลังงานดีมาก คุณสู้คุณอดทนกับตัวเองมาก คุณคือความสำเร็จของตัวเอง Seven of Cups Page of Cups ความคิด ความอุปสรรคของคุณที่จะไปสู่ความสำเร็จคือ มันเป็นจุดหักเหจุดเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาให้คุณค้นพบค้นพบความสุขของตัวเอง เพราะนี่คือสัญญาณแห่งความสุข เพราะว่าคุณมีความฝัน จงดึงพลังอะไรก็ตามแต่ที่คุณเจออยู่ตอนนี้ เป็นพลังแห่งแรงบันดาลใจ พลังแห่งความสุข พลังแห่งความกระตือรือร้น เพราะว่าคุณกำลังตามหาความสุข คุณกำลังตามหาชีวิตใหม่ของคุณ คุณ คุณมีไอเดีย คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณมีความคิดที่ ที่ดีมากๆ ที่คุณอยากที่จะ ทำชีวิตให้ประสบความสำเร็จ อยากที่จะมีชีวิตที่ดี อยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากที่จะมีอะไรบางอย่างเข้ามา คุณกำลัง ใช้ inner ความรู้สึกของคุณที่คุณเป็น healer ที่คุณเป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ดีๆ ดึงสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาให้ได้ ทำให้ได้ ทำให้ได้ค่ะ แม้ว่าคุณรู้สึกว่ามันจะยังไม่เกิดขึ้น ทำให้ได้ เพราะนั่นคือไอเดีย จินตนาการสีสันความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ มันจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกท้อใจ เบื่ออะไรยังไงก็ตามสิ่งลบๆ แต่ว่า คุณสามารถให้ สถานการณ์ตอนเนี้ย หรือวิกฤตที่คุณมีอยู่ตอนนี้เป็นโอกาสบางอย่างที่จะทำให้คุณได้มีความสุขหรือว่า create อะไรบางอย่างใหม่ๆให้เกิดขึ้นกับคุณ The World เห็นไหมคะ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โลกใบใหม่ของคุณ แปดถ้วย เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณตามหาคืออะไร ว้าว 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 เก้าเหรียญ เพราะว่า เพราะว่า สิ่งที่คุณเจออะ มันคือความ มันคือสถานการณ์และประสบการณ์ และตัวตนของคุณที่จะพาคุณไปสู่อิสรภาพ ไปสู่โลกใบใหม่ของคุณ ไปสู่ความสุข ไปสู่การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ไปสู่สิ่งที่คุณค้นหา สิ่งที่คุณตามหา แปดถ้วย เก้าไม้เท้า เพราะสิ่งที่คุณตามหา และสิ่งที่คุณกำลังเจอเผชิญอยู่ กลายเป็นประสบการณ์ที่ปกป้องจิตใจของคุณ ทำให้คุณมีภูมิต้านทานจิตใจ ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ทำให้คุณดึงดูดสิ่งที่คุณรอคอยเข้ามา เก้าเหรียญ การเงิน การงาน ไลฟ์สไตล์ การเดินทาง การคิดวิเคราะห์ ทั้งความเก่งความฉลาด กลายเป็นว่าสิ่งที่คุณไม่เคยได้คิดเฉลียวใจ สิ่งที่คุณคิดไม่ถึง คุณคาดไม่ถึง กลายเป็นว่าประสบการณ์นั้น สิ่งที่คุณมีทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญ มันกลายเป็นการพัฒนาตัวตนของคุณ การสร้างตัวตนของคุณ การค้นหาความสุขที่แท้จริงจากภายในของคุณ จากความคิดของคุณ อุปสรรคที่เกิดขึ้น อารมณ์ของคุณ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณได้ได้ตื่นรู้ หรือว่าทำให้คุณสมบูรณ์แบบเก้าเหรียญสมสมบูรณ์แบบในความเก่งความฉลาดและความสามารถทำให้คุณได้เติบโต มีเงิน มีบ้าน มีรถ โยกย้ายไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า สู่อิสรภาพของคุณ สวยงามมาก จงเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณเก่งมาก คุณเดินมาไกลมาก แล้วคุณจะเจอข่าวดีชีวิตที่เกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จุดหักเห จุดการตัดสินใจ คุณอาจจะมีเวลา มีชีวิตที่อยู่คนเดียว หรือว่ามีช่วงเวลาแห่งความเศร้าเสียใจ การร้องไห้ แต่คุณกำลังถูกเติมเต็มด้วยความสุขของคุณ คุณกำลังสร้าง สร้างความสุข สร้าง connection ใหม่ๆ สร้างชีวิตใหม่ สร้างเส้นทางใหม่ๆของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงาน เป็นเงิน ความรัก ไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ สู่อิสรภาพของการเงิน ความร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมาก ชาวราศีกันย์ ขอคำตอบของคุณ unlikely สิ่งที่คุณกำลังเจอ if you believe ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิด แต่เป็นมากกว่านั้นถ้าคุณเชื่อ เพราะว่าเวลามันเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือเวลามันถึงจุดนั้นของชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จ in the near future อนาคตอันใกล้ take action ลุยค่ะ คุณอยากที่จะเรียนรู้ คุณอยากที่จะเสาะแสวงหาอะไรนั้น ทุกอย่างอยู่ที่ตัวตนของคุณ เพราะคุณมาไกลแล้วที่จะถอย อนาคตอันใกล้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง จุดตัดสินใจหรือการโยกย้ายครั้งใหญ่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ